สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Lost in Play มินิเกมไขปริศนาน่ารักน่ารักเกมแนว Animation ผจญภัยผ่านจินตนาการของสองพี่น้องคู่หูคู่กัดสุดป่วน พร้อมกับความตื่นเต้นทะลุมิติในโลกแฟนตาซี เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและของวิเศษมหัศจรรย์มากมาย ความลึกลับ และปริศนาท้าทายสุดปั่น เอาละค่ะทุกคน ก่อนที่จะเข้าเล่นเกม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ายะฮู เกมนี้เป็นเกมเวอร์ชัน mobile นะทุกคน แอนิเมชันผจญภัยไขปริศนาอันลึกลับ อ๋อ ในห้วงแห่งความฝันของน้องหัวแดง อืม มีพี่กบด้วย <laughs> จ๊ะเอ๋จับไม่ได้เฮ้ยเจ้ากบน้อย นี่คือตัวเรานะคะ เล่นเป็นน้องหัวแดงนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ณที่ไหนนะคะ แต่ว่าอ่าเราจิ้มเดินหน้าไปก่อนค่ะ อ่า เดินหน้าเดินหลัง อืม <laughs> ดูสิคะ อืม ดูในเกมดูไม่น่ามีอะไรนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีแบบ อืม อืม ไม่มีอะไร โอ๊ะเอ้ย เจอเจ้าไก่แดง โอ๊ะอ่ะนี่แน่อืมหายไปไหนแล้ว นี่อ๋อ
โอ้เจ้าเด็กน้อยตามข้ามานี่สิ
ฮะ ดูเหมือนข้างหน้าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะทุกคน <laughs> อืม เดินตามเลยค่ะ โอ๊ะ ตู้โทรศัพท์ หืม ไหนต้องรับซะหน่อยแล้วหืมฮัลโหลนั่นใครคะ หืมอะจีพูดอะไรนะฮะพูดภาษาอะไรไม่เข้าใจเลยหืมโอ๊ะอืม ฉันว่าเดินต่อไปข้างหน้าดีกว่านะ อืม เผื่อจะเจออะไรสนุกสนุก <laughs> ฮะโอ๊ะกระจกฮะกระจกมีอะไรนะ หืมอ๋ออ๋อเอ๊ะ เมื่อกี้มันอะไรนะ เฮ้ยเดินกลับไปดีกว่า ฮะ อืม อืม ไม่มีนี่นา <laughs> อืม เราว่าเราเดินต่อไปข้างหน้าดีกว่าค่ะทุกคน อืม ฮะ เจอแก้วลอยได้ด้วย อืม กระโดด กระโดดอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็กระโดดอีกขั้นหนึ่ง ฮ่าฮ่าสำเร็จ
ตามฉันมานี่สิ
อ๋อ ให้ตามไปใช่ไหม อืม อยากรู้จังว่าข้างหน้าเป็นอะไร เออ อะไรเนี่ย ดอกไม้สีฟ้า จิ้ม จิ้ม อ๋อ นี่ไง จิ้ม แล้วก็จิ้ม อ๋อ ตัวอะไรเนี่ย โอ๊ย เจ้านี่มันตัวอะไรเนี่ย มีหางเหมือนปลาแล้วก็มีสามตาด้วย โอ้ย ลูบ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 โอ้ย มันเชื่องด้วยนะ อืม อ้าว ไปแล้วเหรอ ฮะ อืม เดินต่อไปข้างหน้าดีกว่า อืม ข้างหน้าจะเจออะไรนะ <laughs> โอ๊ะ ประตู ฮะ ประตูลอยได้ เฮ้ย ประตูโดเรมอนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่มีกุญแจ อืม กุญแจอยู่ไหน เฮ้ย ในกระเป๋าก็มีแต่แก้ว ยังไม่มีกุญแจเลย เฮ้ย เราจะไปหากุญแจได้ที่ไหนล่ะทุกคน เฮ้ย เดินไปข้างหน้าดีกว่า เผื่อจะเจอกุญแจ อืม โอ๊ะ เจอคำว่า Lost in Play แล้วค่ะทุกคน เฮ้ย นี่เราเข้ามาอยู่ในเกม Lost in Play เหรอเนี่ย ว้าว ฮะ <laughs> ในเกมนี้ดูเพลินๆดีนะคะทุกคน อ่า เป็นเกมการ์ตูนแอนิเมชั่นของแท้เลย โอ๊ะ นี่สัตว์วิเศษค่ะ นี่ไง เจ้าไก่แดง โอ๊ะ อ๋อ ต้องหาแก้วใช่ไหม อืม ฉันมีหนึ่งแก้ว อ๋อ <laughs> อ๋อ แล้วยังไงต่อล่ะ หืม
อ๋อเธอต้องหายครบสามแก้ว
อ๋อ แล้วจะหายไหนอ่ะ เจ้าเป็ดมีไหม หืม จิ้ม อ๋อ นี่ไง จิ้มที่รูปเป็ดก็มีค่ะทุกคน อ่า แล้วกบอ่ะ อ๋อ กบก็มี <laughs> ครบแล้ว อืม นั่นไง เอากุญแจมาซะเลยดี <laughs> เย่เย่กุญแจได้แล้ว จิ้มจิ้มจิ้ม อ๋อ กุญแจบินมาหาเราเลยค่ะทุกคน <laughs> น่ารัก ทีนี้เราก็ได้กุญแจแล้ว เราก็ไปเปิดประตูได้เลยค่ะ <laughs> ฮ่า เอากุญแจไปเปิดประตู อืม กุญแจอยู่ไหน นี่ไง กุญแจ ไขไขไข อืม โห บินไปเองเลยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ไขไม่ลง โอ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อ เราต้องไขปริศนาด้วยค่ะทุกคน โอ๊ย งานหยาบแล้ว อะไรละทีนี้ โอ๊ย ดูเหมือนว่าเราต้องทำให้มันเป็นสีเดียวกันนะคะทุกคน อ๋อ หมุนให้เป็นสีเดียวกัน อุ๊ย หมุนยังไงอะ ให้มันเป็นยังไง โอ๊ะ นี่ไม่ใช่ ต้องเป็นสีแดงกับสีแดง หรือสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินอะไรสักอย่างเลยค่ะ โอ๊ะ โอ๊ะ เหมือนจะได้ เออ ไม่ได้ นี่ด้านนี้ โอ๊ย ไม่ได้ เอาใหม่ หมุนสักพักยังไม่ได้เลยค่ะทุกคน อุ๊ย ได้ ได้แล้ว ยะ ฮะ จะเป็นอะไรนะ เออโอ้ ตกใจหมดเลย นึกว่าอะไร ที่ไหนได้ ที่รดน้ำนี่เอง เฮ้ย เก็บที่รดน้ำใส่กระเป๋าเนี่ยนะ <laughs> เอาล่ะ ทีนี้เราไปต่อกันดีกว่า ยาฮู <laughs> มา ฉันเอาที่รดน้ำมาแล้ว
Mm-mm.
นี่
Mm-mm.
อืม ทำอะไรดีนะ
Mm-mm.
อ๋อ จิ้มแก้วไม่ได้เหรอ ฉะนั้นทำอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง ที่รดน้ำ <laughs> อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจะใส่ไว้ในแก้วอะเธอ น้อ
Kachukanaluk.
ง อ๋อ ใส่แก้ว <laughs> ใส่ทีละแก้ว อ่า แก้วที่สอง อ่า แก้วที่สาม อ่า และแก้วที่สี่ อ่า ครบแล้ว ครบแล้ว นี่ทำไงต่อ อ่า ทีนี้ก็ เย้ ดื่ม ไอ <laughs> ฮะ เกิดอะไรขึ้น พอดื่มน้ำตัวก็ลอยขึ้น ว่า เออฮะ เอ้า ฝันเหรอเนี่ย เฮ้ย เช้าวันต่อมา อืม เช้าแล้วเหรอเนี่ย หืม ตะวันหัวโด่แล้วพี่ชายยังไม่ตื่น อืม นี่แน่ไม่ตื่นใช่ไหม พี่ชายตื่นได้แล้วโอ้
Tata. Ooh.
โอ้โห เรียกไม่ตื่นใช่ไหม อืม ต้องหาวิธีแล้วล่ะ
Huh? Huh?
เจ้านี่มันหยิบไม่ถึงอ่ะ อืม
Hmm?
น- นั่นมันอะไรน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ช่างมันเถอะ ต้องหาวิธีปลุกพี่ชายขี้เศร้าก่อน อืม ต้องหาของ เออนี่อะไรอ่ะ กล่องอะไรอ่ะ โอ้ย เอ๊ะ อุ้ย ฮะ นี่ไง ต้องใช้ปีน
Ha ha.
เย้ได้แล้ว <laughs> อืม ต้องใช้นาฬิกาปลุก
Hmm. Apuka tiktak pakala?
เฮ้ย นาฬิกาเสียต้องซ่อมนาฬิกาก่อน รู้สึกว่าตอนนี้เรามีไขควงอยู่ในกระเป๋า เราจะต้องหาให้ครบสามอย่าง ก่อนอื่นเราต้องค้นหาก่อนว่าสิ่งของนั้นแอบซ่อนอยู่ตรงไหน มาค่ะเพื่อนๆ เรามาค้นสำรวจกันดีกว่า อืม อืม โคมไฟ อืม เอาไว้ส่องหาที่มืดๆอะค่ะ อ่า เรามาใช้ไฟส่องหาดีกว่าเผื่อจะเจออะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เจ้าเหมียว ทำอะไรอยู่ตรงนั้น ฮะ อะไรกระเด็นมาน่ะ หืม ต้องไปดูหน่อยซะแล้ว ฮะ นี่มันหุ่นยนต์นี่นา แต่ว่ามันเหมือนจะพังแล้วนะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ เออเอ้ยอ้ายโห โหดมากเลยค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย ไฟลุกแล้วน้อง ฮะ เราเจอถ่านแล้วค่ะหนึ่งก้อน เย้ ฉันละเบื่อพี่ชายนอนขี้เซาจริงๆเลย มาหาของชิ้นต่อไปดีกว่าหืมเสื้อเหรอหืมอิเอออี นี่มันเสื้อเน่าของพี่ชายนี่นา อี สายขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
Dada. Ooh.
ฮึไม่สนแล้วหาชิ้นของต่อไปดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะนะนั่นไม่ของเล่นฉันนี่ เอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนะ ไอ้เจ้านี่มันคุ้นๆนะ มันมีสิ่งของที่ฉันต้องการ อืม หยิบจับไม่ได้เลย เอาใหม่ นี่แน่ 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 นี่ไงสิ่งที่ฉันตามหา เย้ ถ้าเอาสามอย่างนี้มารวมกันแล้วก็สามารถซ่อมนาฬิกาได้แล้ว
Apuka tiktak pakan.
แต่เอ๊ะ แต่เราจะซ่อมนาฬิกายังไง ทุกคนเรามาช่วยซ่อมนาฬิกากันดีกว่า <laughs> เอาละทีนี้เจ้าพี่ขี้เซาได้หูแตกแน่ <laughs> ฮ่าฮ่า แต่เอ๊ะ เราจะซ่อมยังไงล่ะ อืม เออเออไขตรงนี้ อ่า ไขทีละอัน นั่นแหละ ใช่แล้ว เราต้องไขทีละอัน อืม เอ๊ะ ต้องใส่ฐานตรงนี้ก่อน ข้างบน อืม แต่เราต้องสังเกตนะคะ ว่าขั้วบวกขั้วลบหันไปทางไหน อ่า จากนั้นก็จับใส่ได้เลย แต่ว่า อ๋อ กลไกตรงนี้มันหมุนแค่อันเดียว เราจะต้องขยับเข้าไป อ่า เรียงไปทีละอัน จัดไปทีละอัน นี่ ฉันก็ไม่เข้าใจด้วยสิตรงนี้อ่ะ ฉันก็มึนๆอยู่เหมือนกันนะ ต้องขยับมา ขยับอีกนิดนึง นั่นแหละ ตึ๊บ อืม ยังไง เหลืออันเดียว อ่า ขยับมา ขยับมา นั่นแหละ อืม <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ยาฮู ในที่สุดก็สำเร็จ เย้ <laughs> เจ้าพี่ขี้เศร้าโดนแน่ <laughs> อืม มาเลยเจ้าพี่ขี้เศร้า ไม่ตื่นใช่ไหม
เออนั่นเธอกำลังจะทำอะไรนะหนวกหูชะมัดเลย
อือฮึพี่ชาย อรุณสวัสดิ์นะ ออกไปเล่นกันเถอะ
เอ้ย น่าเบื่อ
ชิ คิดว่าอยากจะเล่นด้วยหรือไง เอาละค่ะทุกคน part หนึ่งก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเกมแนวผจญภัยในโลกแฟนตาซีอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย